ตรงหนูกินประเภทคอลลาเจนทุกยี่ห้อมา
เจอมาหมดแล้ว
เจอมาหมดแล้วก็ไม่ดีขึ้น
อืม
ไปฉีดสเตียรอยด์เข้าเข่าก็ไม่ดีขึ้นพอระยะเวลาผ่านไป
อืม
3-4 เดือนก็กลับมาเป็น
กลับมาเป็นอีก
ไปเจอรีวิวอันนี้ใน TikTok แล้วแม่สิ่งที่หนูสนใจคือรีวิวเขาอะ70 กว่าล้านวิวอะแม่เห็นอันนี้ปะ
อืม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 เอ็มนะหมายถึงล้านนะอันเนี้ย
75.4M ล้านวิวซึ่งมันเป็น
มันคืออะไร
black seed ก็คือตัวนี้ที่หนิงเอามาให้ดูนี่ตัวนี้มันเป็น
อืม
black seed มันเป็นเขาเรียกว่างาดำงาดำแต่เม็ดที่เขาเป็นเนี่ยมันเป็นเม็ดแบบเม็ด
อืม
softgel เขาเรียกว่า Protriva blackseed เขาบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยมีสารเซซามีนนะคะแล้วก็ให้สารอนุมูลอิสระเนี่ย
อืม
สูงมากมีแคลเซียมสูงมากกว่านมถึง6เท่า
ว้าว
หนูสนใจขึ้นมาทันทีคืออันนี้บอกเลยนะเป็นสินค้าตัวแรกที่เชื่อรีวิวเพราะด้วยความที่รีวิวเยอะ
อืม อืม อืม
แล้วรีวิวเยอะขนาดนี้แสดงว่าของต้องดีจริงๆ
อืมอืม
ทานวันละ2เม็ดตอนเช้าปรากฏทานไปได้3วัน
อืม อืม
อยู่ๆไออาการที่เราปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเวลาเราจะลุกจะขึ้นเราก็จะต้องขยับเนี่ยอยู่ๆมันก็เดินไปเดินลุกขึ้นไปพลิ้วเฮ้ย
พลิ้วพลิ้ว อือหือ
ทำไมมันไม่ปวดก็เลยทานต่อเนื่อง
อืม